ไม่อยากเชื่อ ไทยลีกหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเกมนี้แฟนบอลอึ้งทั้งอัฒจันทร์คือประโยคที่สะท้อนความรู้สึกของผู้คนทั้งประเทศในค่ำคืนที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเกมฟุตบอลในลีกสูงสุดของไทยจะพลิกผันจนกลายเป็นเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงไม่รู้จบเสียงเฮเสียงโห่เสียงถอนหายใจและความเงียบงันที่ปกคลุมอัฒจันทร์ในช่วงเวลาต่างๆของเกมล้วนผสมปนเปกันจนกลายเป็นบรรยากาศที่ยากจะอธิบายด้วยคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค เกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันธรรมดาแต่มันคือภาพสะท้อนของไทยลีกหนึ่งในหลายมิติทั้งด้านคุณภาพฟุตบอลแรง กดดันของนักเตะความคาดหวังของแฟนบอลและคำถามใหญ่ที่เกิดขึ้นต่อทิศทางของฟุตบอลอาชีพไทยในยุคปัจจุบันตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นทุกคนต่างคิดว่าเกมจะดำเนินไปตามรูปแบบเดิมทีมใหญ่ที่เต็มไปด้วยสตาร์จะคุมเกมครองบอลและค่อยๆบดขยี้คู่แข่งที่ถูกมองว่าเป็นรองแต่ฟุตบอลไม่เคยเป็นแบบนั้นและนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้คนรักกีฬาชนิดนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้น ช่วงต้นเกมเป็นไปอย่างที่หลายคนคาดหมายทีมที่มีดีกรีเหนือกว่าเปิดเกมรุกใส่อย่างดุดันการต่อบอลรวดเร็วการขึ้นเกมจากแดนหลังอย่างมั่นใจเสียงเชียร์จากแฟนบอลดังกระหึ่มราวกับจะกลืนเสียงทุกอย่างในสนามนักเตะฝั่งหนึ่งเล่นด้วยความมั่นใจจนแทบไม่รู้สึกถึงแรงกดดันขณะที่อีกฝั่งตั้งรับลึกพยายามประคองเกมและรอจังหวะสวนกลับแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆจากจังหวะเล็กๆที่ดูเหมือนไม่มีอะไรการเสียบอลกลางสนามการยืนตำแหน่งที่ผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีหรือการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันค่ะ องค์แนวรับสิ่งเหล่านี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่เกินกว่าที่ใครจะคาดถึง ประตูแรกที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ประตูธรรมดาแต่มันคือประตูที่เหมือนฟ้าผ่าลงกลางสนามเสียงเฮจากแฟนบอลฝั่งทีมรองดังขึ้นอย่างไม่เชื่อหูตัวเองขณะที่แฟนบอลอีกฝั่งเงียบงันด้วยความงุนงงนักเตะบางคนยืนอึ้งบางคนมองหน้ากันเหมือนถามว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นคือช่วงเวลาที่โมเมนตัมของเกมเริ่มเปลี่ยนและฟุตบอลคือกีฬาที่โมเมนตัมมีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อทีมที่ถูกมองว่าเป็นรองเริ่มมีความมั่นใจการเล่นของพวกเขาก็เปลี่ยนไปจากการตั้งรับอย่างเดียวเป็นการกล้าเล่นกล้าครองบอลและกล้าทำในสิ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่กล้าคิดจะทำเกมดำเนินไปด้วยความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นทุกนาทีแฟนบอลเริ่มสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่เกมปกติอีกต่อไปเสียงเชียร์เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกระตุ้นเสียงกดดันและในบางช่วงก็กลายเป็นเสียงตำหนินักเตะทีมใหญ่เริ่มแสดงอาการลนลานการจ่ายบอลผิดพลาดที่ไม่ค่อยเห็นการตัดสินใจที่ช้าลงหรือการเลือกเล่นที่ขาดความเฉียบคมสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงแรงกดดันมหาศาลที่พวกเขาต้องแบกรับในทางกลับกันนักเตะทีมรองเล่นด้วยหัวใจที่เกินร้อยทุกการเข้าสกัดทุกการวิ่งไล่ทุกการแย่งบอลถูกทำด้วยความมุ่งมั่นเหมือนนี่คือเกมสำคัญที่สุดในช้า นีวิต เมื่อประตูที่สองเกิดขึ้นความเงียบงันก็ปกคลุมอัฒจันทร์แทบทั้งสนามแฟนบอลบางคนลุกขึ้นยืนด้วยความไม่เชื่อบางคนเอามือกุมหัวบางคนหันไปมองเพื่อนข้างๆราวกับต้องการยืนยันว่าภาพตรงหน้าคือความจริงนี่ไม่ใช่แค่การนำห่างในสกอร์แต่มันคือการประกาศว่าเกมนี้ได้หลุดออกจากการควบคุมของทีมที่ถูกคาดหวังให้เป็นผู้ชนะแล้วความรู้สึกอึ้งของแฟนบอลไม่ได้เกิดจากผลสกอร์เพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากรูปเกมที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทีมที่ควรจะเป็นฝ่ายคุมเกมกลับกลายเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างกระวนกระวายในขณะที่ทีมรองเล่นด้วยความ อันใจราวกับเป็นเจ้าของสนาม ช่วงพักครึ่งเวลาเต็มไปด้วยคำถามและการถกเถียงแฟนบอลในสนามและหน้าจอทีวีต่างตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมที่เคยแข็งแกร่งนักเตะยังมีสมาธิหรือไม่แผนการเล่นผิดพลาดตรงไหนหรือปัญหาที่แท้จริงมันลึกกว่านั้นทั้งเรื่องสภาพจิตใจความฟิตหรือแม้แต่โครงสร้างของทีมที่อาจกำลังมีรอยร้าวโดยที่หลายคนไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนฟุตบอลหนึ่งเกมสามารถเปิดโปงปัญหาที่ซ่อนอยู่มานานได้อย่างโหดร้ายและนี่อาจเป็นหนึ่งในเกมเหล่านั้น ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความหวังเล็กๆของแฟนบอลทีมใหญ่การเปลี่ยนตัวนักเตะการปรับแผนและความพยายามที่จะทวงประตูคืนในช่วงต้นเกมแต่ยิ่งเวลาผ่านไปความหวังก็ยิ่งถูกบั่นทอนการบุกที่ดูเร่งรีบขาดความละเอียดและเต็มไปด้วยความกดดันทำให้โอกาสที่สร้างขึ้นไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ในขณะที่ทีมรองเล่นอย่างมีวินัยรู้ว่าควรเร่งหรือควรชะลอจังหวะตอนในทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนเข็มนาฬิกาที่เดินช้าลงสำหรับแฟนบอลฝั่งหนึ่งและเดินเร็วขึ้นอย่างน่าใจหายสำหรับอีกฝั่งหนึ่ง จังหวะสำคัญในเกมไม่ได้มีแค่ประตู แต่ยังรวมถึงการตัดสินของผู้ตัดสินการปะทะที่รุนแรงและอารมณ์ที่เดือดพล่านในสนามใบเหลืองใบแดงหรือจังหวะฟาวล์ที่เป็นที่ถกเถียงล้วนเพิ่มความร้อนแรงให้กับเกมและยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นไปอีกนักเตะบางคนเริ่มควบคุมอารมณ์ไม่ได้เสียงโห่จากอัฒจันทร์ดังขึ้นเป็นระยะสะท้อนถึงความไม่พอใจและความคาดหวังที่ยังไม่ถูกตอบสนองฟุตบอลในระดับไทยลีกหนึ่งไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันของนักเตะ ยี่สิบสอง คนในสนามแต่ยังเป็นเวทีที่อารมณ์ของแฟนบอลนับหมื่นถูกโยนเข้ามาผสมจนกลายเป็นพลังมหาศาล เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ความจริงก็ปรากฏชัดผลการแข่งขันที่ไม่มีใครอยากเชื่อกลายเป็นเรื่องจริงที่ต้องยอมรับแฟนบอลบางส่วนยังนั่งนิ่งอยู่บนอัฒจันทร์ไม่ลุกไม่พูดเหมือนต้องการเวลาทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่แฟนบอลทีมผู้ชนะดีใจจนสุดเสียงน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาโดยไม่อายใครเกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะสามแต้มแต่มันคือชัยชนะที่มีความหมายทางจิตใจอย่างมหาศาลเป็นการพิสูจน์ว่าความทุ่มเทความเชื่อมั่นและการทำงานเป็นทีมสามารถเอาชนะชื่อชั้นและความคาดหวังได้ หลังเกมกระแสในโลกออนไลน์ระเบิดทันทีคลิปไฮไลท์ถูกแชร์นับไม่ถ้วนคอมเมนต์หลากหลายมุมมองหลั่งไหลเข้ามาทั้งการชื่นชมทีมที่พลิกล็อกได้อย่างยอดเยี่ยมการวิจารณ์ทีมที่พ่ายแพ้อย่างหนักหน่วงและการตั้งคำถามถึงอนาคตของนักเตะ พโค้ชและผู้บริหารหลายคนมองว่าเกมนี้คือสัญญาณเตือนว่าไทยลีกหนึ่งกำลังเปลี่ยนไปไม่มีทีมไหนชนะได้ง่ายๆอีกต่อไปทุกทีมมีศักยภาพที่จะสร้างเซอร์ไพรส์หากมีการเตรียมทีมที่ดีและมีหัวใจนักสู้ ในมุมหนึ่งเกมนี้อาจเจ็บปวดสำหรับแฟนบอลของทีมที่แพ้แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือความงดงามของฟุตบอลที่แท้จริงเพราะฟุตบอลไม่เคยรับประกันชัยชนะให้กับใครจากชื่อเสียงหรือประวัติที่ผ่านมาชัยชนะต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ในทุกๆ เก้าสิบ นาทีและเมื่อใดที่ความประมาทเข้ามาแทนที่ความมุ่งมั่นผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดก็พร้อมจะเกิดขึ้นเสมอไทยลีกหนึ่งในค่ำคืนนั้นจึงไม่ได้ให้แค่ผลการแข่งขันแต่ให้บทเรียนสำคัญกับทุกฝ่ายตั้งแต่นักเตะโค้ชผู้บริหารไปจนถึงแฟนบอลว่าฟุตบอลคือเกมที่ต้องเคารพคู่แข่งและไม่มีคำว่าชนะตั้งแต่ยังไม่ลงสนาม ท้ายที่สุดเกมที่ทำให้แฟนบอลอึ้งทั้งอัฒจันทร์จะถูกจดจำไปอีกนานไม่ใช่แค่ในฐานะเกมพลิกล็อกแต่ในฐานะเกมที่สะท้อนหัวใจของฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงความไม่แน่นอนความดราม่าและอารมณ์ที่พุ่งสูงสุดในช่วงเวลาสั้นๆทำให้ทุกคนที่ได้ชมรู้สึกว่านี่แหละคือเหตุผลที่เรารักฟุตบอลและนี่แหละคือเสน่ห์ของไทยลีกหนึ่งที่ยังคงทำให้คนทั้งประเทศต้องพูดถึงด้วยความตื่นเต้นไม่อยากเชื่อและไม่มีวันลืม